เฮ้ยอัพอัพเคยคิดเล่น ๆ ปะว่าถ้าโลกหยุดหมุนขึ้นมาปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นน่ะ โลกจะแตกไหม
โอ้โห คำถามสุดยอดเลยออน ถ้าโลกหยุดหมุนจริง ๆ แล้วก็บอกเลยว่า โลกอาจจะไม่แตก แต่พวกเรานี่แหละอาจจะปลิวกระเด็นกันหมดเลย
ฮะ ทำไมอะ โลกก็แค่หยุดหมุนเองนะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องเล่าแบบนี้ ตอนนี้โลกหมุนอยู่ตลอดเวลานะ ด้วยความเร็วประมาณ 1,670 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตรงเส้นศูนย์สูตร
โอ้ นั่นมันเร็วกว่าเครื่องบินอีก แล้วถ้ามันหยุดแบบฉับพลันล่ะ
ถ้าหยุดแบบปุ๊บ ทุกสิ่งที่อยู่บนโลก ทั้งคน รถ บ้าน น้ำทะเล จะยังคงเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเดิม แล้วก็ปลิว เหมือนเรานั่งรถแล้วเบรกกระทันหัน แต่ไม่มีเข็มขัดนิรภัยเลย
ยาก น่ากลัวมาก แล้วแบบนี้น้ำทะเลจะเป็นยังไง
น้ำทะเลก็จะพุ่งเข้าชายฝั่ง เกิดคลื่นยักษ์ขนาดมหึมา และอาจท่วมพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลกเลยละ
งั้นบ้านริมทะเลก็แย่เลยสิ แล้วแผ่นดินไหวล่ะ จะเกิดด้วยไหม
ก็อาจเกิดแรงสั่นสะเทือนจากการเปลี่ยนแปลงสมดุลของเปลือกโลก เพราะการหมุนของโลกมีผลต่อโครงสร้างภายในของมันเหมือนกัน
แล้วต่อจากนั้นล่ะ โลกจะอยู่นิ่ง ๆ เลยเหรอ
ถ้าโลกหยุดหมุนไปเลยจริง ๆ สนามแม่เหล็กโลกก็จะหายไปด้วยนะ เพราะมันเกิดจากการหมุนของแกนโลก
แล้วถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กล่ะ
ก็แปลว่า รังสีจากอวกาศกับดวงอาทิตย์ก็จะเข้ามาเต็มๆเลย พืช สัตว์ มนุษย์อาจจะอยู่ยากขึ้นมาก แถมยังส่งผลต่อระบบนำทางด้วย เพราะเข็มทิศจะใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้โห แค่โลกหยุดหมุนทำให้เกิดอะไรได้ตั้งเยอะเลยนะ
ใช่เลย แถมยังทำให้เวลากลางวันกับกลางคืนเปลี่ยนไปด้วยนะ เช่น อาจมีแดดจ้า 6 เดือน แล้วก็หนาวเย็นอีก 6 เดือน เหมือนอยู่ในขั้วโลกทั้งปีเลย
ว้าว แบบนั้นจะอยู่ยังไงเนี่ย โลกเรานี่สุดยอดเลยที่หมุนได้อย่างสม่ำเสมอแบบนี้
ใช่แล้ว โลกหมุนเพราะแรงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนกำเนิด และจะค่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่หยุดทันทีแบบที่เราคิดแน่นอน
งั้นเราก็ขอขอบคุณโลกที่ยังหมุนอยู่ทุกวัน ขอบคุณที่ไม่ปลิว
และถ้าเพื่อนๆ ชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์สนุกๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องรอบตัวสุดว้าวแบบนี้อีก